โอ้ ศิลปินมาเองเลยนะวันนี้มาแบบซิ่งมากเลยศิลปิน
เร่งด่วนครับ
นัทภัทรธรนะครับ
รถยนต์ไม่ รถยนต์ไม่ต้องครับมอไซค์ไวดีรถติดครับ
รถยนต์ไม่ต้องติด รถติดมากเลย จะไปไหนครับวันนี้
อ๋อวันนี้มาเอ่อ ห้องอัดเอ่อ
ห้องบันทึกเสียง
ได้ฮะ
ปลายนาสตูดิโอ
ได้ฮะ
อาจารย์ขวัญครับมีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ ศิลปินมานะครับมีใครอยู่ไหมครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดี
มีใครอยู่ไหมครับ
ดีครับ
ครับโอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านโปรดิวเซอร์ใหญ่อาจารย์ติ๊กปัญญาทิพย์นะครับโอ้โหวันนี้มาเจอกันอีกแล้ว
รอเลย
แล้วก็มาเจออาจารย์เขย่าขวัญล็อกๆนะครับ
มา นัดพัฒธรต้องดัง
โอเคเลย
ต้องดัง
ครับขอบคุณครับ
ครับ
อาจารย์ขวัญ
อัญเชิญเข้าไปข้างในก่อนตอนนี้
เจ้าล็อกล็อกชื่อดังที่สุดในในโลกเลยเนี่ยโอ้
ชื่อดังที่สุดในสามโลกครับ <laughs> ในสามโลกไม่ใช่ในโลกนะ
สาม ไหน
อ้าวเชิญเข้าข้างในเลยครับนี่ใช้แมงกะไซมาเลยนะครับ
เชิญครับ
มันเข้าใจ
โอเคเลยเดี๋ยวจะได้พาไปชมด้านใน ผมจะไปดูข้างในด้วยนะ
ครับครับ
อาจารย์
ครับผม
เขาดูข้างในเนอะ
วันนี้มากับศิลปินตัวน้อยศิลปินตัวน้อยก็มา
โอ้โหโปรดิวเซอร์ใหญ่มาเลย
น้องดิมมี่
มากับน้องดิมมี่ไลตกนะครับไลตก
ไหลตกไหลตก สวัสดีครับยังสวัสดีครับ
นี่น่ารักมากเลย
โอ้โห มาแรงมากเลยครับวันนี้มาแรงมากเลยนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับเนี่ยโซกเลย
โอ้คนนี้ ไม่ธรรมดา
มาเจอตัวเป็นๆเลยนะวันนี้ตัวเป็นๆเลยนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีความหล่ออาจารย์ติ๊ก <laughs> หล่อมากเลยฮะ
หล่อมากเลยครับสวัสดีความหล่อ
หล่อ
หล่อมาก
หล่อ
มากเลย
ตัวจริงหล่อมากเลย
มาเชิญด้านในเลยครับเชิญด้านในเลยครับเชิญด้านในเลย
เชิญครับเชิญครับ
เข้าด้านในก่อนเลย
ครับน้องดิมมี่เชิญ
น้องดิมมี่เชิญเลยครับ
ครับ
อาจารย์ติ๊กโปรดิวเซอร์เชิญเลยครับ
เชิญครับ
โปรดิวเซอร์แต่ไม่โง่นะครับ
เย็นนะแก้ว
ไม่โง่ครับ
ไม่โง่ครับโปรดิวเซอร์แต่ไม่โง่
รับรองว่าสุดยอด
ตอนนี้เป็นปีทองของอาจารย์ติ๊กเลยนะครับโปรดิวเซอร์
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอาจารย์ นั่งรถ
โอ้มีคนมาต้อนรับเลยอาจารย์ติ๊กอาจารย์ติ๊กดู
ไปดีกว่า
<laughs> มีคนมาต้อนรับมีคนมาต้อนรับ เชิญด้านในเลยนะครับ ปลายนาสตูดิโอ ปลายนาสตูดิโอนะครับเข้ามาเลยครับนี่เข้ามาเลย เข้ามาที่ปลายนาสตูดิโอนะครับอาจารย์ติ๊ก
ครับผม
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ
ยอด
สุดยอดมากเลย
ยอดยอด
จุดจวดจุดจวด
จุดจวดน้ำครับ น้ำเย็น
กินน้ำผมอยากมาดูฝีมือของโปรดิวเซอร์ใหญ่นะครับวันนี้
ผู้จัดการใหญ่
ผู้จัดการใหญ่
โปรดิวเซอร์ใหญ่
ผู้จัดการโปรดิวเซอร์ใหญ่นี่ครับด้านใน
อ่าวิริยะวิริยะ
ห้องการทำงานของอา
อาจารย์ขวัญ
อาจารย์เขย่าขวัญร็อกร็อก
เอ่อ เจ้าของห้องอัดระดับสามโลก
เฮ้ย
ครับ
ไม่ใช่ของอะครับ อ่าอะไรนะ engineer engineer ครับอาจารย์
Engineer engineer
Engineer ครับเป็น sound engineer ครับ sound engineer
sound engineer สุดยอด
อันนี้ทีมงานปลายนาสตูดิโอของพี่วิวงคาราวานครับ
ครับ
ทีมงานของคาราวานนะครับ
ครับ
นังหงาคาราวานก็มาอัดที่นี่เลยครับ
อ๋อเหรอครับ
นี่ครับมาอัดที่นี่
อันนี้ติ๊กปัญญาทิพย์นะ ไม่ใช่ไม่ใช่เอปรินานะ
ครับ อ๋อผมไม่อิงการเมืองนะครับ
ไม่มีการเมืองครับ
ไม่อิงการเมืองครับไม่อิงการเมือง
ไม่ใช่ครับไม่ ไม่อิงครับวันนี้ไม่อิง
ครับไม่อิงการเมืองเดี๋ยวรอศิลปินอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหมครับอาจารย์
ได้ครับ ได้ครับ
น่าจะละลายไหมครับอาจารย์
น่าจะละลาย
จะละลายน่าจะละลายเลยนะครับวันนี้มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้โอ้โหต้องขอบพระคุณมากเลยครับอาจารย์ติ๊ก
ครับผมยินดีครับ
ไม่ใช่อัญเชิญมาง่ายๆนะ
โอ้
ปกติต้องจุดธูป
เอ้ยกี่ดอกปกติทั่วไปสามดอกอันนั้นเป็นกำเลย
อ้าวจุดเป็นกรรมมาได้
มาได้ ได้ ต้องทุบเป็นกำครับถึงจะมา
โอ้สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลยนี่ครับแล้วรออีกครึ่งชั่วโมงนะครับ
เป็นไง
ครับมาแล้วนะครับศิลปินตัวจริงมาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้มาแล้วครับ
นัทภัทรธน
อ๋อแอร์เย็นๆ
จุดธูปไปกี่ดอกนี่ครับโปรดิวเซอร์ใหญ่ถึงมาได้นี่
ครับ
ก็ปกติสามดอกแต่ของเราต้องเป็นกำครับ เป็นกำถึงจะมาได้
จุดธูปมาเป็นกำเลยนะครับ
ถ้าไม่จุดเป็นกำมาไม่ได้
มามาไม่ได้นะครับผม
เออ
โอ้โหแน่นอนมากครับอาจารย์ติ๊กนี่เผื่อสมมติว่าเผื่อใครเขาจะอัญเชิญไปที่จะเป็นโปรดิวเซอร์นี่จะทำยังไงครับ
แน่นอนมาก ครับ โอ้ต้องสามกำอย่างน้อยครับทูบ
จุดสามครับแล้วมีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมครับ
เอาก็อธิษฐานเยอะๆมีหัวหมูหัวแมวแล้วก็ว่ากันไป
มีผู้หัวหมูมีอะไร หัวไก่หัวหมูแล้วต้องต้มไหมครับ
เออ
โอ้ยไม่ใช่ไหว้เจ้านะครับเอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เออเชิญครับ เชิญครับ
นี่ครับศิลปินมา
นี่ศิลปิน
สวัสดีครับ
หนุ่มรูปหล่อ
เหงื่อโซกเลยฮะโซกเหงื่อโซกเลยขับ
ครับ เหงื่อโซก
ศิลปินหนุ่ม
มอไซค์
เลยครับ
รูปหล่อมาจากจังหวัดอะไรนะ
สารคามค่ะอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
สารคาม
ขับแมงกะไซมาเลยนะครับนี่โอ้โหรวดเร็วมากเลยนะครับ
สารคามบ้านเฮาบ้านบ้านค่อยอยู่ภาคเหนือเด้อ
ครับ บ้านคอยอยู่บ้านเหนือนะ
เหนือเจ้า อาจารย์อยู่เหนือเจ้า
พี่นัทเอาแก้วน้ำไว้ข้างในเลยก็ได้ครับ
แก้วน้ำไว้ข้างในเลยนะครับอาจารย์
เตรียม
อาจารย์พา
เขย่าขวัญล็อกๆนี่
พาลุย
ครับครับแก้วน้ำไว้ข้างใน
ลุยมากเลยครับ
พักก่อนพักก่อน
โอเคครับ
ให้เขาพัก
ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ